หลังจากใส่บาตรทำทานเสร็จแล้วแล้วก็ อันนี้อาหารคุณแม่นะคะ มีกล้วยมีมะละกอไข่ต้ม <laughs> ตอนเช้า
แล้วก็
วันนี้หมอกเยอะนะคะ ตอนที่แรกนึกว่าฟัน แต่ไม่ใช่นี่หมอกแบบว่าหนาลงหนาตึ๊บเลยนะ มองไปประมาณเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ หมอกลงหนาตึ๊บเลยนะคะ ปกคลุม ในวันนี้เราจะไปตายหญ้าให้มันเสร็จ หมอกลงหนาปกคลุม ตอนที่แรกนึกว่าฟัน แต่ไม่ใช่ดูหนองน้ำเลย มองไปที่หนองยังมองไม่เห็นเลย หนองน้ำหน้าบ้าน เมื่อวานก็ทำได้เยอะอยู่นะ วันนี้แดดลมลมตก วิสัยทัศน์ พระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น หน่อยเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ลุยกันต่อเลยแต่เช้า ต้นไม้สดชื่นสดชื่นรดน้ำต้นไม้ ผู้ชะลูนี่เอามาเลี้ยงให้แบบ ดูแลมันดีๆมันก็จะสวย หวานบ่ เดี๋ยวมันสุกคาต้นนี่ไปเก็บก่อน มันสุกคาต้นอีกไปเก็บมันมาก่อน ไปดู เก็บมะละกอมาให้คุณยาย มันสุกที่ต้นนะครับ ดอกไม้นี่มันต้องเจอแดดมั้งเดี๋ยวคนมันมาใส่แดด <laughs> นี่ปลูกเล่น มะละกอ มี3ต้นนะคะ อันนี้มะละกอลูกยาว นี่ดอกมะลิเรา ขึ้นแล้วนะที่จะยกไปไว้ตรงนู้น ฟันเลื่อย <laughs> มะละกอต้นนี้มันจะไม่รอดเนี่ยเลย มันโดนตอนฝนท่วมนะครับ สุกขาต้นแล้วหวาน นู่นต้นหนึ่ง นางหวาน บอนที่เอาไปแกงวันนั้น อันนี้ขาวพลูนะคะ ต้นขาวพลู โอ้มะอึก นี่ก็ทุกลกยังมีลูกอยู่นะ ขาวพลูขาวพลู เดินไปดูดิ ดูสับปะรดที่เราเสียบไว้มันขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือสวนหลังบ้านของฉันนะคะ มะเขือขนใส่แทนอันนี้ โอ้ยหนามทิ่ม มะม่วง มาทางหญ้าให้มัน นี่บอนสี กอกล้วยนะคะ โอ้หน่อไม้ปล่อยให้มันยาว ตัดมัน มีกล้วย กล้วยน้อย นะสับปะรดหายไปไหนหมดแล้ว วันนี้ เอาหนอนมาเสียบไว้ตรงนี้ต้องมาถางหญ้ามัน กล้วยน้อยปลูกตรงนี้ดีกว่า อันนี้หัวปีมันสุดหรือยัง ไม่มีถุงใส่นะ ต้องเอาถุงมาครอบมัน มันมะเขือพวงลูกนี้ รอให้มันสุกเลย รอให้มันแก่